ชาวราศีสิงห์เดือนเมษายนโอ้โหก็ไม่ได้น้อยหน้านะอาจารย์โอม
โอ้ครับผม
ได้สิบเหรียญเลยนะอ่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ชัดเจนค่ะอยู่กับกองเงินกองทอง
อื ม โอ้
เดือนนี้จะเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเงินจะได้จับเงินจะได้บริหารเงินอยู่ดีๆมีเงินก้อนเข้ามาให้คุณต้องบริหารจัดการเลยแหละสำหรับชาวราศีสิงห์นะ
อืม อืม โอ้ อ๋อครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้บอกเลยว่าโดดเด่นกับเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวกับตัวเลขถ้าคนที่ทำงานประจำอาจจะอยู่กับเรื่องบัญชีงานการเงินการธนาคาร
อืม โอ้
หรือคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ก็อาจจะวางแผนเรื่องของการทำ statement การหมุนเงินการจัดการทางด้านการเงิน
อืม อ๋อครับผม
นะคะและที่สำคัญคือเดือนนี้ก็จะมีเรื่องของผลกำไรโอกาสในเรื่องของการกอบโกยเป็นจังหวะที่คุณจะมีความโชคดีเกี่ยวกับการทำงานและการทำธุรกิจ
อืม อ๋อครับผม
นะถ้าใครที่ทำงานประจำก็บอกได้เลยว่า เดือนนี้มีโอกาสจะ เจ้านายรักปรับเงินเดือนขึ้นให้หรือเปล่า
อืม โอ้
นะคะถ้าคนที่ทำธุรกิจก็เหมือนกับการค้าขายการซื้อขายดี
อื
มีโอกาสที่จะมีลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์
ม ครับ อืม
นะคะการเจรการเจรจางานเกี่ยวกับการเจรจาการต่อรองเป็นผลดี
ครับ
สำหรับชาวราศีสิงห์และที่สำคัญนะคะคนที่มีโชคดีเพิ่มมากขึ้นก็เกี่ยวกับเรื่องของมรดกทรัพย์สิน
อืม อืม
อยู่ดีได้ทรัพย์สินได้มรดกเกิดขึ้นมีการไปเซ็นสัญญาหรือการทำอะไรต่างๆที่ท้ายที่สุดก็มีเรื่องของทรัพย์สินเกิดขึ้นหรือบางคนได้เงินประกันอะไรก็ได้สำหรับเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะ
อืม อืม ครับผม
ชัดเจนเลยเพราะนั้นก็ในเรื่องของการเงินโดยภาพรวมก็ถือว่าโชคดีก็ขอให้บริหารจัดการในทิศทางที่ดีถ้าเป็นเรื่องของความรักค่ะคือการต่อยอดร่วมกันสำหรับชาวราศีสิงห์
อืม อืม ครับ
ถ้าใครที่โสดก็มีโอกาสได้เจอคนรักใหม่อาจจะเป็นช่วงอายุที่ต่างกันอาจจะ
อืม
ความรักเขาเรียกว่ารักต่างวัยเกิดขึ้นหรือบางคนอาจจะเจอความรักที่เป็นคนที่มีประสบการณ์เรื่องของความรักมาก่อนเขาเรียกว่า
อืม อื ม
มือสองสภาพดี
อ๋อ
เขาเรียกว่าอ่าเหมือน
สองมือสองสภาพดีเลยอืม
ใช่มือสองสภาพดีแต่อาจจะเป็นพ่อพ่อไม้
ช่วงล่างแน่น
<laughs> ช่วงล่างแน่น
เออ
พ่อไม้ไม่ไม้ก็ได้อาจจะมีลูกติด
อืม ครับ
นะแต่ว่า
อืม
เรื่องของความรักต่างๆก็ถือว่าบริหารจัดการกันไปได้ค่อนข้างดีในเรื่องของ
อื ม
การเงินโชคดีค่ะว่านั้นเดือนนี้ชาวราศีสิงห์โชคดีเรื่องเงินบริหารจัดการให้รวยๆนะคะ
ครับ